สวัสดีด้วยครับผมนะจัมโบ้กีตาร์ไฟครับ อ่านะครับวิธีการ improvise นะครับกีตาร์โปร่งนะครับก็อย่างที่หลายๆคนได้ดูคลิปผมไปแล้วนะกันนะครับนะ อันดับแรกเราต้องรู้อะไรบ้างอ่ะพูดซ้ำอีกทีนึงนะครับซ้ำทุกคลิปเลยนะครับเพราะว่าจะได้จำได้นะครับว่าเอ๊ะหลักการมันเป็นยังไงนะครับมันมั่วหรือเปล่าหรือมันยังไง อันดับแรกที่ต้องรู้เลยคือคีย์นะครับเพลงนี้คีย์อะไร นะครับเพลงที่ผมเล่นไปนั่นก็คือเป็น A minor F C G นะครับคีย์ A minor นั่นเองนะครับหรือคีย์ C นั่นเองนะครับ มีคอร์ดอะไรบ้างก็คืออย่างที่เล่นไปคือมี A minor F C G เห็นไหมแล้วก็ที่สำคัญคือต่อมาคือโน้ตในคอร์ด โน้ตในคอร์ดมีโน้ตอะไรบ้างนะครับ A minor มีโน้ตอะไรบ้าง A ถูกไหม E ถูกไหมแล้วก็ A แล้วก็ C นะครับคือคุณต้องรู้นะพวกนี้ต้องรู้เลยนะอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ ต่อมาคอร์ด F นะครับ F ก็คือ นะครับจะจับอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือต้องต้องรู้หมดนะครับแล้วก็อันดับต่อมาที่ต้องรู้คือ scale สเกลของ A minor scale นะครับ นะครับ A B C D E F G แล้วก็ A ถูกไหมครับ ส่วนวิธีการเล่นแล้วก็ลูกฝึกต่างๆเนี่ยอยู่ที่ เราจะศึกษามันแล้วนะครับ ว่าเราศึกษากับ อาจารย์ท่านใดมาอาจารย์ Google หรืออาจารย์ YouTube อะไรอย่างงี้ <laughs> นะแต่ถ้ามากับจัมโบ้กีตาร์ไฟนะครับคุณไม่ต้องไปงมเลย นะครับเรามีบล็อก เห็นไหม ผมเล่นให้ดูเพลินๆนี่แป๊บเดียวยังหมดคอเลย เห็นไหมครับ หมดคอเลยแป๊บเดียวนะครับยังไม่รวมถึงโน้ตอื่นๆนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่า pentatonic box เห็นไหมครับถ้า ไล่สเกลก็คือไล่ทั้งหมดนะครับ โอ้โห ฟังแค่นี้คุณยังพลิ้วยังเพลินเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นในคอร์สมีสอนอะไรเยอะมากๆนะครับ อันนี้แค่เปลือกเปลือกเฉยๆนะครับนะ ก็คืออันดับแรกคืออย่างที่ผมบอกไปใน YouTube ก็คือ ฝึกให้เยอะนะครับ ฝึกเยอะแล้วคุณจะเอาไปใช้ได้เยอะ แต่ถ้าคุณฝึกน้อยคุณเอาไปใช้ได้น้อยเลยนะครับแน่นอนครับ คุณต้องฝึกไล่สเกล อันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แล้วแต่คุณว่าคุณจะไปเจออย่างที่ผมบอก <laughs> อาจารย์ท่านไหนมา อาจารย์ Google อาจารย์ YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับ ฝึกไปเถอะครับนะ ฝึกเล่นไปนะครับนะ ถ้าเรารู้สึกแบบ เอ้ย เบื่อเบื่อ ไม่รู้จะฝึกยังไง มันลงหรือไม่ลงอะไร ก็เปิด backing track ดูนะครับ อันนี้คือง่ายๆนะเห็นไหมครับ ฝึกแบบนี้ดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับ ฝึกดูว่ามันมันตำแหน่งของโน้ตเนี่ยนะครับนะมันอยู่ตรงไหน เราก็ต้องรู้อย่างที่ผมบอกคือต้องรู้อะไรรู้โน้ตในสเกลก็คือ A ถูกไหมครับ B C D E F G A เห็นไหมแล้วคุณจะกล้าไปทั้งหมด หลายๆคนติดปัญหาตรงนี้คืออะไร คือวันนี้เราไล่สเกลได้เนี่ยเราไล่ได้ตรงนี้เราไล่ได้ แต่ถ้าไปตรงอื่นเราจะติดเลย เพราะว่าอะไร เราไม่รู้นั่นเอง เราก็เลยไม่กล้าที่จะไป จริงๆแล้วโน้ตมันคือโน้ตเดียวกัน <coughs> มันต่างกันตรงที่เสียงมันจะสูงแค่นั้นเอง สูงต่ำ เห็นไหมมันคือเห็นไหมครับ มันคือโน้ตเดียวกันเนี่ยนะครับ คือต้อง คือต้องเรียนรู้ให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไล่อะไรก็แล้วแต่ หรือการเล่นใน position ไหนก็แล้วแต่ เงี้ยคุณสามารถจะเล่นได้หมดเนี่ยพอมันเล่นได้อย่างเงี้ยแล้วมันจะกว้าง คุณจะบอกว่าโค้ชเขาเรียกว่าจะพบกับคำว่า improvise แบบไม่ตันนี่เองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเล่นได้หมดไงถูกไหมแต่ถ้าเราเล่นได้แค่นี้ มันก็จะอยู่แค่นี้อ่ะสมมุติถ้าผมผมลองให้ดูนะผมลองให้ดูว่า เล่นได้น้อยๆนะแล้วมันจะไปไงอันนี้เล่นน้อย เห็นไหมครับอันนี้เล่นแบบน้อยๆคือคุณเล่นแค่ position เนี้ยนะครับมันไม่กว้างเอาเล่นเสียงหรือลูกเล่นต่างๆมันมีอะไรเยอะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบ ทั่วทั้งคอแล้วก็นำเทคนิคต่างๆมาใช้ ด้วยนะครับเดี๋ยวคุณจะลองดูว่า มันไม่เหมือนกันยังไงนะครับอ่ะเราลองดูนะครับ อ่ะเริ่มนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันจะกว้างขึ้นแล้วมันจะมีลูกเล่นอะไรเยอะนะครับอันนี้คือแบบ <coughs> ขอไป อันนี้คือแบบแค่แบบ ใส่ลูกเล่นใส่อะไรเข้าไปอีกเห็นไหมครับอ่านี่ยังไม่รวมถึงการลงจังหวะของโน้ตด้วยนะครับอันนี้มันสำคัญเลยนะครับนะก็คือเราจะต้องลงโน้ตในคอร์ดต่อไปนั้นด้วยโอ้โหอันนี้ยิ่งสำคัญยิ่งลึกเลยนะผมบอกได้เลยว่า ใครนะครับที่ไล่สเกลได้แล้วนะครับแต่นำไปใช้ไม่เป็นนะครับสำหรับคนที่เริ่มใหม่นะ นะครับคนเป็นเทพแล้วผ่านเลยก็ได้ <laughs> สบายๆนี่คือแนะนำสำหรับพี่ๆหรือน้องๆที่เพิ่งหัดเล่นกีตาร์แล้วก็ ที่ยังไม่รู้จักวิธีการนำไปใช้ผมบอกเลยผมหามันนานมากๆคือคนที่สอนแบบเนี้ยเนี่ยแบบที่คุณดูอยู่เนี่ยคือมันไม่มีนะครับมันยากมากคือแน่นอนครับเขาก็สอนคุณ pentatonic note โอเคมันครอบคลุม ไล่ไปเถอะมันเข้าอยู่แล้วมันอะไรอยู่แล้วแต่เขาจะอธิบายกับคุณยังไง อธิบายเป็นตัวโน้ตได้ยังไงว่าเอ้ยมันเข้าเพราะอะไรเนี่ยถูกไหม มันเข้าเพราะอะไร ถูกไหมเขาต้องตอบคุณได้ได้หรือผมเนี่ยต้องตอบคุณได้มันเข้าเพราะอะไรมันเข้าเพราะโน้ตนั่นเองแน่เห็นไหมโน้ตในคอร์ดนั่นเองมันจะเข้าไม่เข้าคุณต้องรู้จักโน้ตในคอร์ดด้วยนะครับอ่า A minor มีโน้ตอะไรบ้าง F อ่าเดี๋ยวผมเล่นสองคอร์ดให้ดู เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยคือเล่นแค่สองคอร์ดคุณก็พอจะ get ว่ามันอ๋อ มันมีที่มาและที่ไปมันไม่ใช่แบบเอ้ยไล่แบบมั่วๆเดี๋ยวก็เข้าเองอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไร มันอธิบายเป็นหลักการไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าคุณผมว่าคุณไม่โอเคแน่นอนถูกปะ คือทุกอย่างมันมีการพิสูจน์แล้วก็มีการมีหลักฐานมีการอธิบายได้นะครับว่ามันแบบเอ้ยมันเข้าเพราะอะไรแล้วมันลงเพราะอะไรแล้วทำไมมันถึงลงแล้วมันไม่ลงเพราะอะไรไม่ลงเพราะมันเพี้ยนนั่นเอง <laughs> ถูกปะเออนะครับนะใครที่แบบว่าเอ้ยกำลังเนี่ยประสบปัญหานี้อยู่นะครับเข้าคอร์สนี้ผมบอกได้เลยครับเจ๋งแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับนะถ้าไม่เจ๋งเนี่ยไม่นั่งปวดหลังเสียเวลาทำแน่นอน <laughs> นะครับไมค์มันอาจจะก็แก๊กก็แก๊กนิดนึงต้องขออภัยเห็นไหมอ่านี่คือ ตัวอย่างคร่าวๆนะครับอันนี้คือในในในคอร์สมีเยอะมากๆการสไลด์สาย ยกตัวอย่างให้ดูอีกนะครับโน้ตเดียวกันแต่เล่นไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เล่นแบบธรรมดาถ้าเล่นแบบพิเศษก็ เห็นไหมเนี่ยเขาได้สำเนียงเลยคุณฟังออกใช่ไหม แบบที่สองคือคนที่มีสำเนียงเล่นถูกไหมแต่ถ้าคนไม่มีสำเนียงเล่น เห็นไหมมันเหมือนเด็กเล่นไหม ถูกไหมแต่ถ้าคนมีสำเนียงเล่นเขารู้จักใส่เขารู้จักเอาเอาโน้ตไปใส่นี่เอาเทคนิคนี้ไปใส่เอาโน้ตไปใส่ เนี่ยเห็นไหมมันมีความไพเราะเห็นไหมแค่นี้คุณฟังออกแล้วของจริงไม่ของจริงคุณฟังคุณดูรู้นะครับเห็นไหมอ่าแล้วที่คุณเห็นมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เนี่ย สอนให้คุณไล่แบบอย่างนี้นะครับแต่บางทีเนี่ยครับการนำไปใช้เนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องตามหาผมบอกได้เลยครับผมนะมีเยอะมากๆใน YouTube ในอาจารย์ Google อะไรทั้งหลายแหล่นะครับ เยอะมากๆสอนให้คุณไล่ แต่ไม่ได้สอนให้คุณนำไปใช้งานจริงๆและอธิบายให้คุณฟังไม่ได้นั่นเองนะครับนะมากับผมมาเรียนกับผมเลยนะครับนะ รับรองครับผมนะจะนำทางให้คุณแต่งเพลงง่ายๆอ่ะสมมุติว่าง่ายๆเลย แน่เห็นไหม คือเนี่ยมันแป๊บเดียวมันคือมันสรรสร้าง มันทำให้คุณแบบเป็นเขาเรียก เจ้าของผลงานคือสร้างผลงานอะมันไม่ใช่ผู้ตามอะถูกไหมวันนี้เราเราถูกฝึกให้เป็นผู้ตามไง อ้าวได้อย่างนี้นะครับ คือไม่ดีไหมดีครับผมดีเพราะว่าอะไร <coughs> มันอยู่ในสเกลมันเป็นการฝึกนิ้วอันนี้มันดีอยู่แล้วมันไม่ใช่ข้อเสียแต่วันนี้เราต้องการอะไรที่มากกว่านั้นวันนี้โลกมัน มันพัฒนาไปไกล เด็กเล่นกีตาร์เก่งไหมเดี๋ยวนี้เก่งมากๆเห็นไหมสร้างสรรค์ผลงานเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาฝึก พัฒนาผลงานฝึกให้คุณพูดนะครับไม่ใช่ฝึกให้คุณเป็นผู้ตามฝึกให้คนให้คุณเป็น อ่าเขาเรียกว่า อ่าเจ้าของผลงานเออประมาณนั้น เห็นไหม โหเรื่องพวกนี้ลึกมากๆเอาไว้คุยกันในคอร์สแล้วกันใครสนใจผมบอกได้เลยครับเด็ดแน่นอนครับถ้าไม่เด็ดไม่ทำขึ้นมาแน่นอนนะครับเสียเวลาเอาจริงๆนะครับในคอร์สมีอะไรมากกว่านี้เยอะมากๆอันนี้คือแค่เปลือกเปลือกเฉยๆอันนี้แค่คือบอกตรงๆแค่ชวนคุณเข้าเฉยๆนะ ขนาดชวนคุณเข้าเนี่ยยังขนาดนี้แล้ว ในคอร์สเด็ดแน่นอนครับจัดไปใครที่แบบว่าอยากฝึกกีตาร์แบบว่าเอาไปใช้งานได้จริงๆนะบนเวทีจริงด้วยนะเวลาผมเล่นเนี่ยเอาเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายให้ดูว่ามันเล่นแบบมืออาชีพเล่นยังไง นะครับอ่ะเดี๋ยวเล่นแบบไม่มืออาชีพก่อนละกัน คุณคุณไหมแบบนี้ ใช่ไหมเฮ้ยเข้าเหรอวะ เฮ้ยมันเพี้ยนนี่หว่า เฮ้ยไปยังไงต่อวะ เฮ้ยมันเพี้ยนนี่หว่าเห็นไหมแบบนี้เอาไหมไม่เอาถูกไหมอ่ะงั้นเปลี่ยนใหม่เรียนกับจัมโบ้กีตาร์ไฟ อ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห เล่นเล่นคือเล่นทั้งวันเล่นทั้งคืนก็ไม่จบนะครับ เพราะว่า มันเยอะจริงๆเห็นไหมเวลาผมบอกนะคือถ้าคุณรู้เยอะคุณจะเล่นอะไรไปเรื่อยเห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นหรือยัง แต่ถ้าคุณรู้น้อยวันนี้ position น้อย มันก็ได้อะไรน้อยๆถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเล่นกีตาร์ทีเล่นให้มันคุ้มกับคนที่สร้างนวัตกรรมมานะครับ ผมบอกได้เลยครับนะบางคนโอ้โหแบบว่าเขาเรียกอะไร หมดไฟอย่างเงี้ยโอ้โหผมได้ยินคำนี้ผมปวดใจกว่าเขากีจะสร้างกีตาร์กว่าเขาจะสร้างเครื่องมือดีๆแบบนี้มาให้คุณน่ะ เขาถ้าเขาหมดไฟคนรุ่นก่อนนะคนที่สร้างถ้าเขาหมดไฟ คุณก็ไม่มีกีตาร์เล่นถูกไหมโอ้โหผมปวดใจมากได้ยินคำนี้ว่าหมดไฟโอ้โหคิดได้ยังไง <laughs> เอาจริงๆนะ อย่าหาว่าดราม่าอย่าอย่าดราม่าผมนะเพราะว่า มันไม่มีหรอกคำว่าหมดไฟมันอยู่ที่ความคิดของคนเราแค่นั้นเองครับโอ้โหถ้าคน ที่เขาสร้างหมดไฟคุณก็ไม่มีโอกาสถือกีตาร์ตัวนั้นหรอกถูกไหมเออเพราะฉะนั้นอย่าโอ้โหคิดลบกับสมองตัวเองนะคิดบวกนะครับ หรือไม่มีอะไรทำคุณก็ไล่สเกลก็ได้ที่คุณเรียนมาก็ได้นะครับโอ้โหมันไม่มีหรอกครับคำว่าหมดไฟมันมีแต่คำว่าขี้เกียจแล้วก็คิดลบกับตัวเองแค่นั้นเองครับเออไอ้คำว่าหมดไฟเป็นข้ออ้างเฉยๆข้ออ้างของความคิดเออนะครับอย่าพูดคำนี้เลย <laughs> ไม่ไม่ต้อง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 มาดราม่าผมนะแต่ว่าผมอยากจะให้กำลังใจในกันนะครับสำหรับท่านที่แบบว่าเอ้ย ไม่รู้จะฝึกอะไรเงี้ยโหมันมีอะไรฝึกเยอะเยอะแยะมากๆนะครับโหคืออย่างผมยังฝึกไม่หมดเลย นะครับนะอ่ะโอเคเจอกันในคอร์สเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทบอกได้เลยครับนะดีกว่าคุณนั่งรถไปเรียนอีกนะครับนะนั่งรถไปเรียนวันหนึ่งเป็นพัน นะครับเผลอๆยังไม่ได้อะไรเลยนะครับสอนคุณ โอ้โห ตายเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพันหนึ่งวันหนึ่งไปแล้วหมดแล้วนะครับ มาเรียนกับผมเรียนเขาเรียกว่าเรียนในคอร์สออนไลน์นะครับ สอนตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับตัวต่อตัว เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิด แล้วก็ไข้หวัดสายพันธุ์ เอ อะไรต่างๆด้วยก็เลยแบบว่ายังไม่ได้เปิดรับตรงนั้นนะครับ ต้องบอกกันก่อนเลยเนาะ แต่ถ้าเปิดรับบอกได้เลยครับ มันมีเนี่ยมีคนทักมาเยอะมากๆนะ พี่รับสอนตัวต่อตัวไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเยอะมากๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าต้องของดไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดกันไปใหญ่นะครับ <laughs> นะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคอร์สคุ้มแน่นอน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แอดไลน์ทักแชทมาเลยเลยครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลย จัดไปครับ